สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารินะคะ คลิปนี้นะคะมาริจะมาบอกสูตรลับนะคะ ที่ทำให้แม่พันธุ์ที่เพิ่งหย่านมลูกนะคะ กลับมาเป็นสัดเร็วภายใน 5-7 วันค่ะ สูตรนั้นก็คือการอัดอาหารให้กับแม่พันธุ์นั่นเอง สูตรของการอัดอาหารนะคะ ก็แบ่งเป็น 4 มื้อนะคะก็คือจะแบ่งเป็นช่วงเช้าสายบ่ายเย็น ช่วงเช้านะคะที่ให้อาหารหมูก็จะราวๆประมาณ 6-7 โมงเช้า ปริมาณอาหารที่ให้นะคะก็คือ 2.3 กิโลกรัมค่ะ ในช่วงสายนะคะ ก็เวลาประมาณ 10 โมงถึง 11 โมงเช้านะคะปริมาณอาหารที่ให้ก็แค่ครึ่งโลพอนะคะ ในส่วนช่วงบ่ายเวลาประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองปริมาณที่ให้ก็แค่ครึ่งโลเช่นเดียวกันค่ะ และช่วงเย็นก็เช่นเดียวกันนะคะ ในราวๆประมาณ 5-6 โมงเย็นก็ให้แค่ครึ่งโลค่ะ วันหนึ่งนะคะก็จะตกอาหารที่แม่พันธุ์กินนะคะ ก็คือ 3.8 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ซึ่งสูตรการให้อาหารนี้นะคะ ก็ควรเริ่มใช้ตั้งแต่วันแรกนะคะ ที่แม่พันธุ์ทำการหย่านมลูกหมูเลยค่ะ และหากฟาร์มเรานะคะ มีพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มอยู่แล้วได้ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะอยากให้นำพ่อพันธุ์นะคะ ปล่อยออกมาล่อแม่พันธุ์นั่นเองค่ะ ก็ถ้าปล่อยนะคะ ก็จะเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นพอ เพื่อช่วยกระตุ้นนะคะ ในการเป็นสัดให้กับแม่พันธุ์ได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยอีกทางหนึ่งนะคะ และอีกอย่างนะคะที่สำคัญไม่แพ้กันและก็ควรทำควบคู่กันด้วย ก็คือวันที่เหมาะสมนะคะ แก่การหย่านมลูกหมูนั่นเองค่ะวันที่เหมาะสมนะคะก็คือ 23-24 วันนะคะ หลังจากที่แม่พันธุ์คลอดลูกนั่นเองค่ะทำไมถึงว่าสำคัญนะคะ ก็เพราะว่าช่วงเวลานั้นจะตรงกับรอบการเป็นสัดของแม่พันธุ์พอดี หากเรานะคะหย่านมช้าไปกว่านี้นะคะ รอบการเป็นสัดมันก็จะเลื่อนออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จึงทำให้แม่พันธุ์นะคะ ที่หย่านมลูกแล้ว กลับมาเป็นสัดช้า จนบางคนนะคะต้องได้พึ่ง PG 600 เพื่อช่วยกระตุ้นนะคะ ในการเป็นสัดของแม่พันธุ์ และนี่นะคะจะทำให้เรายิ่งเสียเวลาแล้วก็เพิ่มค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ สรุปให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ แบบกระทัดรัดก็การที่เราจะทำให้แม่พันธุ์นะคะ กลับมาเป็นสัดเร็ว นั้นก็ควรที่จะหย่านมหมูน้อยในช่วงเวลา 23-24 วันหลังคลอด พอช่วงเวลานี้นะคะ จะตรงกับรอบการเป็นสัดรอบถัดไปของแม่พันธุ์พอดี และวันที่ทำการหย่านมลูกหมูนะคะ ก็ให้เริ่มอัดอาหารให้กับแม่พันธุ์เลยค่ะ ก็คือ4 มื้อต่อวันแบ่งเป็นช่วงเวลาเช้าสายบ่ายเย็นนะคะ และหากมีพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มเองด้วยนะคะ ก็ นำออกมาล่อแม่พันธุ์นะคะ เพื่อช่วยกระตุ้นอีกทางหนึ่งด้วยนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็จะทำให้แม่พันธุ์กลับมาเป็นสัดเร็วยิ่งขึ้น ภายใน 5-7 วันนั่นเองค่ะ หากพี่ๆคิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ก็ฝากพี่ๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้กับช่องมาริด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ